Got
Configuration.
ครับดูจอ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 
Configuration.
ดูจอดู
Window
โอ
จอเขามาดูจอ
้
Window Capture โอเค
ไอ้เหี้ยตัวใช้นี่โคตรเยอะเอามาหำไหม
ดู
ไอ้มึงดูดีว่ากรรมการ ดูนะดูนะ
ว่าเป็น
ไม่
ฮะ ดีครับดูจอดูจอดูจอ
หนึ่งแป๊บหนึ่ง มันไม่ขึ้นแบบนี้วะ
เราอยากซีวีซีดาซีโค้ด
เฮ้ยแต่ที่กูจะเลยว่า เอาเพลงออกด้วย ต้องเล่นแบบมีเสียง ชัดเจน
เอาดูดี
โม
ลงกูลงเอากลุ่มลงกลุ่มไม่รอบเลยกูไม่สนไม่รู้เหี้ยอะไรแล้ว ว่าจะมีเรื่องกับไอ้เหี้ย
ไอจูน
แม่ง โอ้ยขอซีแค่เถอะกูขอแล้วว่าเกมนี้อ่ะ
ไอ้ไอ้กล้วยดูดิไอ้คิงเด็กดีจัดอะ
วะ
เล่นแบบไหนอะ multiplayer
ส่งมาละ เดี๋ยว
กูเป็นรุ่นสมตัวอยู่ตอนนี้ กูรีเจนแตกแล้วอะไรวะ
ส่งไปในจี เจสฟอร์จูนเล่นคอมแบทวอริเออร์ว่ะ
กากไอ้เหี้ยเจอกูได้ไอ้สัตว์ มันร้อนมันไก่เลยไอ้เหี้ย เข้าไปเป็นเดินตอกต่อยแบบอยากเข้าผมเลยพี่เดี๋ยวแก
สร้างไงวะ
เร็วก๊อปดูจอก่อน
สร้างไงสร้างไง
เอาเด็ดเดเอาเด็ดเด
ไม่รู้
Public Server อะ
ได้อีกลิงโดเน็ตว่ะ เน็ตให้บาทหนึ่ง <laughs>
ลองไปทำเหมือนไอแบบไอ After North อะทำได้ปะ
After Not อ่ะ เดี๋ยวนึง
กดสร้างแบบ After North อะทำแบบ Tillandsia After North แบบเมื่อวาน
Off
เอ ที เอ ที เอ ออโต้นอต
E R
เอ
A F T E R N O S
เอ เอเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเซฟวันโก
เห็นด้วยเหรอว่าทำอะไรอยู่
เชฟเชงโก้เขาบอกเนี่ย
เซิร์ฟไมค์ครับ พี่ก็ช่วยเกิน
อ้าวภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะทำไงได้
After North ก็บอกอยู่ว่า A T เดียบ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 
เบาเสียงพวกเองเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้มิตตี้ไอซีเข็ดสักตัวเลยมึงกล้ากระมังถ้วยจานช้อนส้อมนี่เหี้ย มึงได้กัน
ไม่พี่ก็สร้างเซิร์ฟใหม่ไปเลย พี่ไม่เห็นไบโอเมื่อวาน
เดี๋ยวนะ mod
ก็โทรศัพท์มันไม่ใช่ผีอะไม่เข้าใจว่าจะกลัวอะไรนึกออกปะคนที่กลัว
เข้าไปเล่นด้วยแป๊บนึง ขอสุ่มตัวก่อน แม่ง
นี่ไงนี่ไง
ได้แล้วกล้วยเอ้ย
ว่ามันจะใช้ยากเนี่ยอันเนี้ยง่ายที่สุดแล้วค่ะฉันใช้ตั้งแต่
ยังยังไอ้เนี่ย
เอาเหรอ
เอช สาม จนตอนเนี้ยกี่รุ่นแล้วเธอ
ได้แล้ว
เธอมานอนบ้านฉันไหมล่ะเธอจะได้รู้ว่าโทรศัพท์บ้านฉันนะเต็มไปด้วยซัมซุงทั้งหมดกี่เครื่องแล้ว
ยัง ซีเอ mythic แตกไอรีอี legend แตกรัวๆเลยเย้
เพื่อนเป็นชาวเน็ตปะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ตอบไปแล้ว ฉันใช้ของฉันจริง ๆ ผู้ชายมันอาจจะทำให้เราเสียน้ำตาอยู่
นี่
เดี๋ยวนะกู
เล่นๆเนาะแต่
นะครับพวกผม
ไปที่
โทรศัพท์
สองคนมาอยู่กับเกย์คนหนึ่ง
เซิร์ฟเวอร์
ใช่ปะกล้วย
ไปที่ตัวเลือก ไม่ดิไปที่ตรงไหนวะ อ๋อไม่ใช่ ไปที่เซิร์ฟเวอร์
ลองเอาเอาลองเข้าดิสหลักแต่ไม่เอาดิสหลักเข้าจะบ้ากันหรอมั้ง
กูนี่โง่เหลือเกิน Java พี ซี
ห้าโลห้าโลได้ตัวกันตรี
เปลี่ยนตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์ ตรงนี้เป็นปลั๊กอิน เป็นเวอร์ชั่น
ถ้าผมได้ secret นะผมให้
อะไร
อะไรวะ
ถ้าผมได้ secret นะเดี๋ยวผมให้ผลคิสเนพี่ก๊อฟเลยเอาดิ
หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง
เอาดิ
เขาอยากได้ประตู
Edition หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง
กูมีกูให้ได้เอาดิ โอ้ mythic อีกแล้ว
ตั้ง ฟึบ
กูข้างแล้วแต่ mythic อี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอารหัส Excel เข้าไป
ฟึบ
เอาไปเทรดให้
เอาเพชรมาให้กูเนี่ยไอ้เนี่ย ดาวฮาเซลเข้ามา
กูจะรอดไหมวะ
เออแล้วก็เข้ารหัสพี่ก๊อฟ
เฮ้ยกูต้องกูต้องไปซ่อนกูต้องเข้าไปสุ่มในวีตัวเองอาจจะดวงดีก็ได้เป็นรู้แต่ว่ามันดูดูดดวงกูหมดเลยต้องมาสุ่มในวีตัวเอง
ดูด
ดูดีนะ
อ๋อ เฮ้ยไททัน
ไฟล์
เออไผ่ปะ
เปิดไม้ได้ว่ะ
เอาดูดีบูทมาไงไอ้เหี้ยมึงไม่ฆ่าอะไรวาย
ไม่ไม้เนี่ยมันเปิด
อะ
ใหม่ Super Stay Teddy Tint สิบเฉดสุดคิ้ว
ไอ้เย็ด แม่ไอ้เหี้ยนี่เหลืองเหรอ
อ๋อ easy noob runner
ติด ทนสิบสองชั่วโมง ใหม่ Super Stay Teddy Tint สิบเฉดสุดคิ้ว
อืม อืมอืมอืม
อะไรฟอร์จูน
ติดทน สิบสอง ชั่วโม
ไม่เป็นไรพี่เบ้า
ง
วันนี้ก็วันสุดท้ายที่กูจะได้อยู่บ้านกูว่าหรือกูเปิดเทอมนะ
กูเนี่ยวะ
<laughs> จะเศร้าเลย
เดี๋ยวไม่เล่า
วันนี้
โฟลเดอร์
ใหม่
ให้ผมฟัง
วันท้าย
Super Stay Teddy Tint สิบเฉดสุดคิ้ว
ดูดูยังกล้วยที่ส่งไปไอที
ติดทนสิบสองชั่วโมง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ที่เดี๋ยววะ
เด็กดีจัด
ใหม่ Super Stay Teddy Tint สิบเฉดสุดคิ้ว
เบื่อนี่วะ
ติดทนสิบสองชั่วโมง
เรื่องผู้หญิงไม่เอา ชิงบอกเรื่องผู้หญิงไม่เอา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 เรื่องเรียนแทน
Open file
เปลี่ยนแล้วคนนี้ ดูรหัสแน่เดี๋ยว
ขอ อะไรอะอะไรเคยเป็นอะไรอะพี่เบ้า
ได้ป่าวะ ใส่โฟลเดอร์นี้ไปละ
ใหม่ Super Stay Teddy Tint
โอ้ยรำคาญโฆษณาว่ะ
สิบเฉดสุดคิ้ว
ไปโฆษณาออกเลย เฮ้ยกูเข้ามาดีๆแล้วมึงแม่งโดน
รอมาอัพโหลดมันนึง
กูโดนดูด Welcome gentleman Welcome to ชิงร้อยชิงล้าน
นี่คือไมโครโฟนตัวใหม่ที่มีปุ่ม
เช็คกับไมโครโฟนวันทูก่อน
หน้าเด็กมากเลย
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น
เปิดลุงเอไอ้สัตว์
มาแล้วครับลุง ยู เอส บี โคตรเซี่ยวเลยครับลุงอยากลองแหย่ใบพัดลมอยู่ครับ
เที่ยวอะ
ทางทำที่ไหนครับจะได้
แล้วเราเปิดทีเมลกูตื่นเลย
นักฟุตบอลโปรตุเกส
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่น
ครับ ไม่เป็นไรลุง
ตัดไฟไหมครับวันนี้ตามสเต็ป
ไม่เป็นไรลุง
เช็คถามน้อย
เออ
ชาอะไรมาจากฉลามติ๊กตอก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 เฉลย ชากาเบบี้จือจื้อดื้อดือดือแค่นี้ก็ตอบไม่ได้ไอกระบือ
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ครับลุงไอ้หงอก
ใครไม่ดูลุงเอวะ
หยอกเพราะรักแล้วก็เกาไข่โอ้ยโดนเล็บฉีกเลย
เอาไข่ด้วยเป็นไงอะ
โสดครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวัดดี
ชาอะไรมาจากฉลามนี่ครับ
แอบชอบรุ่นที่คนเอครับเคยเดินผ่านวัดแล้วนึกครื้นใจเอาจูดี้ตัวเองไปถูกับกำแพงวัดไหมครับอีก
นะครับเนี่ยก็คือถ้า
เถอะน้อง
ตายมีน้ำสามสี่วันเลย
สี่เหลี่ยมสู้ครับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอสุดหล่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหยิน
ตัวเลือก
ไอ้ฟันเหยิน
หมายสี่เหลี่ยมหนึ่งไข่นึ่งมะนาว
ต้องการ resource pack
น้องน้ำกลับมาหาพี่เถอะน้อง
ตายมีน้ำสามสี่วันเลยสัตว์
ทุกคนเตรียมตัว
จัดฉากอีก
ขอเอาหนึ่งร้อยสิบทรงเชงไปเบิ้ลหน้าบ้านนะครับแป้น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 
หนัก
จริงเนี่ย
หนูขอยินดีกับสามแสน sub ด้วยนะคะ แต่เมื่อไหร่จะมีเซลล์สมองเกินยอด sub สักทีคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ตบกับกูไหม
หลายค่ะอีสัตว์
เอ้าเอามึงไม่รอดมึงไม่ตัดเลยกูอะ
ตา ครับเพิ่งเคยพบเคยเห็นมิกกี้เมาส์ร่างถังแก๊ส ใส่แว่นแถมทำช้อน
อ๋อ มึงดูดิมันบอกมิกกี้เมาส์ถังแก๊สไอ้เหี้ย
ลุงเอขา
ขา
หนูรอลุงที่มาลงที่หนูอยู่นะคะ
จริงเหรอคะนิ่งกลัวมานิ่ง
ตอก ตอกติ๊กตอกนิ่งพ่อนิ่งแม่มรึงอ่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีแก่เอเสกสมอง
ไอ้ควาย
สวัสดีค่ะลุงเอมาดูครั้งแรกหน้าเด็กมากเลยค่ะ
จริงเหรอหน้าเด็กเลยเหรอ
เด็กพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวส่งโดเมนให้มึงจะเข้าได้ปะขอลองเข้าก่อนนะ
เด็กพิเศษพี่พี่ก๊อฟหน้าเด็กมากเลย เด็กพิเศษเปิดเซิร์ฟยัง
ไม่ได้เปิดนี่หว่า
เกย์
ฮะ
เป็นเกย์แล้ว ไม่มีอะไร
ไม่ได้เปิดเสียงเองดังไว้เป่าไว้อะ เซิร์ฟเวอร์
โอ้ไอ้เหี้ยครับ
จะรอดปะวะมัน
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวิน
ครับ พี่ก๊อฟ
บ้า
พี่ก๊อฟเก
โอ้โหโอ้โห
พี่ก๊อฟ
สภาพ
เหรอ
ดูจอดูจอ
ฮะ
สุดท้ายนี่จะจะเลือกให้ดีต้องเป็นอ้ำอยู่ทำไมก็
ดูจอดูจอ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่รู้ดิ
ตายเป็น
ดูจอ
ดูจออะไรวะ อ่ะดูอยู่ เอ้ยคุณคุณวะ เสียงอะไรวะ
เนี่ยผมมีสิ่งเนี่ย เนี่ยผมมีสิ่งเนี่ยพี่พี่มีปะ
เอ้ย ลืมขาย
มีปะอ้าย
ขายนี่จะจะเลือกให้ดีต้อง
ไม่ไม่ไม่นึกว่าเซิร์ฟนึกว่าอันนั้นเก่า
เออ
คนละอันนี่หว่า เฮ้ย อย่าบอกว่าได้อ่ะ อ๋อ
มีมอเรียบร้อย เปิดเซิร์ฟยังไง
เปิดไม่ติด มันไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวลองนึง
ไหนดูโคมหน่อย พี่ก็คัดลอกมาเดี๋ย
ส่ง
บว
อืมส่งไปละอยู่ในช่องแชทเสียงอ่ะ
ไม่กล้า กล้วยกล้วย พาพี่ก๊อฟไปเล่นไอ้เซิร์ฟที่ไอ้คิงตาย
เดินเปื่อยอะสองพันบล็อก
Multiplayer เนี่ย
ก็กับได้มิสติก
ใช่กัน
ได้ปะวะ แต่ปิงชิบหายเลย
แชร์จอเปล่า
ต้องกดเข้ามาในปกตินะ ไม่ต้องเข้าผ่านนั้นอ่ะ จะติดหรือเปล่าหรอก
เอางี้มันจะใช่มอด มันใช่มอดผีเหรอ
ไม่ติดอ่ะ มอสอ่ะ
รู้ได้ไง อ๋อ
อุ้ยนึกว่า secret ไอ้เหี้ยมันติ๊กออก อุ้ยไอ้นี่ม่วงล้วนแน่เลยเนี่ยอ๋อไม่ใช่ม่วงล้วนม่วงม่วงครึ่งโหล
หาเองหัวโล้น
เดี๋ยวไม่กินข้าวเช้าแล้ว ใช่ เก็บไว้กินทีนึงกลางวัน นี่เหรอ
กี่ดีกอยเลย กี่บีดีกอยเกต
ไม่รู้
โม
ทำไม่ได้วะยากมากเลยถ้าจะเล่นจาวา
เอ้า ทำไมเข้ามาได้ ปัปเปอร์อ๋อยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งโอ้
กันอีกแล้ว
มอสมันไม่ติดอ่ะ ไม่เข้าใจก็เลยไม่ติด
ผมมันเกือบจะชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลย secret
ไปโหลด โหลดของแท้เลย ใน Microsoft
ไม่มีตังค์ เป็นพันนุ่นของแท้
รวยรวย
ขอตังค์มาดิ
อืม
มามาเดิน
เอายายยาย
ตั้งตารอ secret แต่ secret ไม่โผล่มาให้กู
เลยเอาซีอุยซีดางไปแทน
มันเป็นไฟล์จาวาจะใส่ยังไงวะ สงสัยต้องไปเรียนรู้ละเดี๋ยว